ขอถามเขาว่าคุณป้าเป็นคนใจร้อนมากเวลาขับรถนิดหน่อยก็โกรธโมโหสบถออกมาแล้วทำให้ทุกคนบนรถพลอยหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีตามไปด้วยบางครั้งพากันบ่นป้าท่านก็จะยิ่งโมโหและถ้าไม่สนใจฟังเลยก็จะยิ่งหงุดหงิดส่วนหนูก็พยายามทำใจเย็นไม่ปริปากว่าใครแต่พอเจอคุณป้าคุณป้าทีไร จะอดพูดไม่เพราะไม่ได้นะหรือบางทีก็บ่นไปนิ่งไม่ไหวเลยค่ะจะมีวิธีแก้ยังไงบ้าง อันนี้ก็ขอให้ดูปฏิกิริยาทางใจของตัวเองนะเวลาที่รุ่มร้อนขึ้นมาบอกตัวเองว่านี่แหละความร้อนหน้าตามันเป็นแบบนี้ถ้าหากว่า เรายอมรับความจริงได้ณขณะนั้นว่ากำลังมีอาการร้อนอยู่แค่ไหนนะเอ่อปกติเนี่ยใจมันจะ เอ่อมีความค่อยๆเย็นลงนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้สึกตัวว่ากำลังร้อนอยู่ อาการของใจเนี่ยมันจะถูกความร้อนลากจูงให้ทะยานออกไปเป็นความอยากพูดอยากระบายอยากบ่นหรืออยากต่อว่านะอันนี้เป็นข้อสังเกตเลยนะถ้ารู้สึกถึงความร้อนเหมือนกับมีมีไฟอยู่ในอกเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามีไฟอยู่ในอกไฟมันจะค่อยๆมอดลง บางทีต้องต้องใช้เวลานานนะไม่ใช่มอดทันทีนะแต่ระดับอย่างน้อยที่สุดระดับความร้อนเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิม นาทีนี้ร้อนแค่นี้อีกครึ่งนาทีต่อมานะอาจจะร้อนน้อยลงหรือบางทีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดได้เห็นความร้อนมันเปลี่ยนระดับให้เราดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้สึกถึงความร้อนไม่รู้สึกว่าไฟกำลังอยู่ในอกเนี่ยนะไฟนั้นนะมันจะอยากจะระบายออกมาทางปากมันจะแลบออกมาเป็นคำพูดที่ไม่ดีหรือเป็นคำบ่นหรือเป็นคำต่อว่านะอันนี้คือหลักการถ้าหากว่าเราแค่เห็นอย่างนี้นะมันจะเหมือนกับอะไรที่แปลกใหม่ในชีวิตเลยทีเดียวได้ข้อสังเกตว่า มันมีความแตกต่างระหว่างการเห็นกับการไม่เห็นความร้อนถ้าเห็นความร้อนความร้อนจะค่อยๆเบาลงแต่ถ้าไม่เห็นความร้อนมันความร้อนมันจะอยากระบายออกมาทางปากนะฮะ เพียงเห็นเท่านี้นะเห็นบ่อยๆเห็นให้ได้ถึงความแตกต่างเนี่ยก็เรียกว่าเราจะมีสติในขณะที่เกิดความหงุดหงิด คุณป้านะครับแล้ว point มันก็คือว่าเมื่อเราเห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยๆเข้านะเออถ้าร้อนแล้วไม่ดูความร้อนมันพูดออกมาทางปากแต่ถ้าเห็นความร้อนขึ้นมาความร้อนค่อยๆลดระดับให้ดูได้อย่างนี้เนี่ยในที่สุดเราจะเกิดความเย็น ทุกครั้งที่คุณป้าบ่นหรือว่ามีอาการหงุดหงิดให้เห็นนะมันมากระแทกใจเราปุ๊บเราก็ยังหงุดหงิดอยู่นะเราก็ยังร้อนอยู่นะแต่เราจะค่อยๆมีความรู้สึกว่าไอ้นี่เป็นแบบฝึกหัด ให้ใจเราเย็นลง การที่คนคนหนึ่งจะมีใจเย็นได้นะไม่มีทางที่จะเกิดมาแล้วใจเย็นเองแต่จะต้องผ่านความร้อนแล้วก็ฝึกที่จะดูความร้อนจัดการกับความร้อนด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งมาก่อนอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นวิธีการเจริญสติแบบพุทธศาสนานะครับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเมื่อมีโทสะในจิตให้รู้ว่ามีโทสะในจิตคือยอมรับไปตามจริงว่ามีโทสะในจิตไม่ใช่ไปปฏิเสธไม่ใช่ไปพยายามหาทางดับทันที แล้วเมื่อ ความร้อนมันถูกรู้ในที่สุดความร้อนมันจะเบาบางลงไปหรือหายไปจากจิตเราก็รู้ว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากความร้อนหายไปคือจิตที่มันรู้ที่มันสบายขึ้นที่มันเย็นลงความเย็นนั่นแหละจะทำให้เราขอบคุณต้นเหตุที่ทำให้เราหงุดหงิดเพราะมันได้ฝึกถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกเราไม่มีทางที่จะใจเย็นได้เลยนะชั่วทั่วชั่วทั้งชีวิตนะครับ